สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรอุษา ไปเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ไปเอาหน่อไม้สวนยาง เห็นไหมสวนยาง สวนยางน้อง คือแป่นได้ปะแป่นจังปัง แป่นดีแป่นดี เขาคือดังทีคักทีแน่แท้ ต้นอีหยังมัน อุ้ยอ้อยคืองามแท้ปะ สั้นข้างหลัง เอาเบิ้งทุกก่อรถเจเบิ้งทุกก่อ เนาะอันยะ บ่ต้องเอายาวก็ได้ คันเอายาวแล้วมันทัน เนื้ออันนี้หน่อยโพด มีบ่ก่อนนั่น เอา แม่อยู่ไหนอะลูก เดี๋ยวน้องจะบ้ากันตกสาได้ลูก มาเดินมาลูกเดินมา เบาๆอย่าพาน้องเดินเร็วลูกเดี๋ยวหกล้ม เดินช้าๆยายรออยู่ อย่าใกล้น้ำนะคะ เดินห่างๆสระน้ำนะคะ ยายพาไปเอาหน่อไม้เร็วๆไปเดินก่อนยายไปเดินก่อนไป
ประวันตามประ
เดินก่อนนะไปเร็วคนเก่ง พ่อเอาหน่อไม้อยู่ พ่อหน่อไม้อยู่ปะ เอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ส้ม ไปต้มเอาใส่ใส่ลูกใส่ใส่เอารองเอารองเท้าให้น้องลูกเอารองเท้าให้น้อง เอารองเท้าให้น้องก่อน คนเก่งคนเก่งเอารองเท้าให้น้อง ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน มันมีแต่สระลึกๆนะเนี่ย ค่อยๆเดินนะคะเดินห่างๆสระนะคะ ไปลูกไป เอาไปเลยเดินเดินเดิน